ข่าวด่วนครับทุกคน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง นางฟ้าบนดินอีกแล้วครับ ล่าสุดครับทุกคนคลิปวิดีโอดังกล่าวเนี่ยนะครับทุกคนเผยแพร่ที่ช่องพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งแฟนเพจครับ น่ารักมากๆครับทุกคนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงรู้จักแบ่งปันให้กับสิ่งมีชีวิตบนโลกนี้เสมอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนยากไร้คนเร่ร่อนต่างๆ ครับทุกคนที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยน้องได้ช่วยเหลือนะครับตามร้านสะดวกซื้อต่างๆ เรียกได้ว่าตอนนี้หลายคนเรียกว่าซุปตาหน้าเซเว่นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และคลิปล่าสุดที่อุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยได้เอามาให้ทุกคนได้ชมกันนะครับอุ๋งอิ๋งมอบของกินนะครับให้กับน้องหมานะครับก็คือมอบโอ้โหเรียกได้ว่าเหตุการณ์แบบนี้เราเห็นอยู่ตลอดเวลาแหละ แต่อยู่ที่ว่าเราจะเอามานำเสนอหรือเปล่าครับทุกคนนะสำหรับการทำดีของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยควรได้รับการยกย่อง ควรได้รับการเผยแพร่นะครับ ทุกคนเห็นคลิปนี้กดแชร์แชร์แชร์วนไปครับทุกคนกับน้องหมาที่ต้องบอกว่า คือเราไม่รู้ว่าหมาตัวนี้ดุหรือเปล่า เราไม่รู้ว่าน้องหมาตัวนี้จะมากัดเราหรือเปล่า แต่อุ๋งอิ๋งคือน้องไม่กลัวอะไรเลยอ่ะมอบของเนี่ยให้กับหมาที่แบบว่าอยู่ด้านหน้าสุนัขอ่ะที่อยู่ด้านหน้าร้านสะดวกซื้อแบบไม่กลัวอะไรเลย แล้วแววตาอุ๋งอิ๋งนะ เวลาได้มอบของให้กับคนอื่นเนี่ย แววตาน้องมีความสุขมาก มีความสุขมากครับทุกคนเนาะถ้าเราได้เห็นนะล่าสุดเนี่ยก็มอบเงินเนาะให้กับคุณลุงท่านหนึ่งนะครับที่อยู่หน้าร้านสะดวกซื้อนะเป็นคุณตาที่แบบเหมือนกับพิการทางด้านสายตาด้วยนะครับ แล้วก็คลิปที่น้องเนี่ยได้มีการเขาเรียกว่าอะไรมอบของให้กับคุณลุงไร้บ้านเนาะคุณลุงเร่ร่อนที่อยู่มาหน้าร้านสะดวกซื้ออุ๋งอิ๋งก็มอบของให้คลิปนั้นน่ะทะลุ2 ล้านแล้วนะครับที่ช่องพ่อรุ่งเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโหคนดีก็ต้องได้รับการเผยแพร่นะครับ วันนี้นะครับดีใจกับน้องด้วยทุกความสำเร็จนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลงขึ้นชาร์ตอะไรต่างๆเนี่ยอุ๋งอิ๋งก็ถือว่าสุดยอดมากๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับอันดับ 5 ของคนลูกทุ่ง ซึ่งต้องบอกว่าอุ้มอิ้มจัดรายการก็จริง อุ้มอิ้มไม่มีอภิสิทธิ์นะครับจะเอาเพลงของน้องเนี่ยไปขึ้นอันดับหนึ่งครับทุกคนเพราะว่าคู่แข่งเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นของแกรมมี่ไม่ว่าจะเป็นของหลายๆค่ายครับที่โอ้โหสู้กันมาอุ๋งอิ๋งได้อันดับ 5 นะครับของคนลูกทุ่ง เพราะทุกคนเนี่ยเข้ามาขอกัน แล้ววันนี้อุ้มอิ้มจัดรายการนะครับอุ้มอิ้มฝากทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยวอุ้มอิ้มจะแชร์ลงเพจนะครับแล้วก็อุ้มอิ้มจะแชร์ลง Facebook ส่วนตัวฝากทุกคนเข้าไปกดติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับ แล้วก็วันนี้เข้ามาถล่มขอเพลงน้องกันให้ขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่งเลยคลื่นอื่นอุ้มอิ้มไม่รู้ว่าเขาทำไมเอาของน้องขึ้นอันดับหนึ่งได้ แต่ว่าของเราเนี่ยคือเขาวัดจากการขอจริงๆครับทุกคน แล้วก็ SMS อะไรต่างๆ หรือว่าการโทรเข้ามาขอเนี่ยก็ถือว่าเยอะมากๆในคลื่นของคนลูกทุ่งนะครับก็คือคนฟังทั่วประเทศไทยนะครับทุกคนนะก็ดีใจกับน้องในทุกความสำเร็จ แล้วก็วันนี้นะครับมาขอชื่นชมน้องแหละครับทุกคนที่อุ๋งอิ๋งแบบโอ้โหเอาจริงอุ้มอิ้มเป็นคนกลัวสุนัขมากเลยนะ กลัวมันกัด แต่อุ๋งอิ๋งคือน้องไม่กลัวอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยอ่ะอุ๋งอิ๋งแบบ มอบของกินให้กับสุนัขไม่ว่าจะเป็นแมวจรจัดอะไรต่างๆครับทุกคนที่เราได้เห็นนะน้องช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลานะครับน่ารักมากจริงครับอุ๋งอิ๋งน่ารักมากนี่แหละเหตุผลที่แฟนคลับแบบรักน้องแบบไม่มีเหตุผลเนาะทุกคนรักน้องแบบ 100% นะครับแล้วก็ไม่มีวันเปลี่ยนใจอุ้มอิมข่าวกระแสก็ไม่มีวันเปลี่ยนใจเช่นเดียวกันนะครับเนาะนะก็ดีใจด้วยแล้วก็วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของซ้อนุชนะครับน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยน้องก็ได้มีการ เขาเรียกว่าอะไรนะมอบนะครับมอบของ เขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่มอบสิเขาเรียกว่าอะไรอ่ะน้องโพสต์นะครับหลงละ มัวนิ่มแล้ว <laughs> น้องเนี่ยได้มีการโพสต์นะครับแล้วก็แท็กไปยังซ้อนุชนะครับทุกคน โพสต์อวยพรวันเกิดซ้อนุชนะครับวันนี้สมองเบลอมากครับทุกคนเนาะวันนี้แบบตื่นนอนดึกตื่นเช้าแล้วก็มาจัดรายการบ่ายโมงอีกนะครับทุกคนวันนี้ใครที่เที่ยวสงกรานต์นะครับอุ้มอิ่มข่าวกระแสก็ขอให้ทุกคนเนาะเที่ยวอย่างสนุกสนานนะครับวันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นวันครอบครัวเนาะทุกคนใครที่อยู่กับครอบครัวนะครับอุ้มอิ่มเนี่ยก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับวันนี้แล้วก็น่าจะเป็นที่แน่ชัดแล้วนะวันนี้นะครับ อุ๋งอิ๋งเนี่ย น่าจะได้ไปเที่ยวต่างประเทศกับพ่อโจแล้วก็ซ้อนุช คือเมื่อวานนี้ผู้จัดการมาเดี่ยวนะครับก็ได้มีการโพสต์เนาะเกี่ยวกับ การไปเที่ยวอะไรต่างๆครับทุกคนซึ่งซ้อนุชเนี่ยเหมือนกับว่าซื้อทัวร์เอาไว้ แล้วก็เหมือนกับเขามีการจะไปแก้บนด้วยใช่ไหมครับ นะครับที่ฮ่องกงนะครับนะเราก็เชื่อว่าน้องเนี่ยได้ไปด้วยแน่นอนนะครับซึ่งหลายคนก็อยากให้น้องไปเปิดหูเปิดตานะครับไปพักผ่อนนะครับที่ฮ่องกงเนาะทุกคนก็เป็นน่าจะเป็นประเทศแรกนะที่อุ๋งอิ๋งเนี่ยน้องได้ไปเที่ยวต่างประเทศครับทุกคนเนาะก็อยากให้น้องนะครับไปนะครับอยากให้น้องไปจริงๆเนาะแล้วก็น่าจะมีคอนเทนต์อะไรเยอะแยะมากมายให้พวกเราได้ดูกันแน่นอนแหละนะครับทุกคนสำหรับการไปเที่ยวฮ่องกงในครั้งนี้นะครับน่าจะไปไหว้พระไปขอพรอะไรต่างๆนะครับทุกคนสำหรับบอสโจแล้วก็ซ้อนุชนะครับ นะก็ขอให้นะแล้วก็เดือนพฤษภาคมนี้ เขาจะเริ่มเปิดกล้องแล้วนะครับสำหรับภาพยนตร์นะครับภาพยนตร์ของบอสโจนะครับบ้านแพงเนี่ยกำลังจะสร้างแล้วทุกคนก็น่าจะเปิดกล้องแล้วในเดือนพฤษภาคมนี้เริ่มถ่ายกันแล้วครับทุกคนเป็นช่วงปิดฤดูกาลโอ้โหถือว่า ลุยงานเต็มที่จริงๆนะครับบอสโจแล้วก็ครอบครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยคือแบบ แน่นอนจริงๆนะครับน้องไม่พักกันเลยนะครับแล้วเชื่อว่านะครับคือน่าจะเทคิวให้กับภาพยนตร์ด้วยนะงานผับผมคิดว่าบอสโจน่าจะแบบละไว้ก่อนในช่วงปิดฤดูกาลนี้เนี่ยก็คงจะเป็นเอางานภาพยนตร์เนี่ยมาก่อนเป็นอันดับแรกเลยนะครับทุกคนเพราะว่าจะเข้าฉายในเดือนธันวาคมใช่ไหมครับทุกคนก็เป็นกำลังใจให้ บอสโจด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนนะครับเชื่อว่าภาพยนตร์เรื่องนี้หลายคนรอดูแล้วก็ตอนนี้คนแบบโอ้โหเหมาโรงภาพยนตร์กันแบบเยอะมากๆแล้วอะนะครับทุกคนเนาะเหมากันแบบ มีคนเหมาแล้วผู้ใหญ่ใจดีต่างๆนะครับ นะก็เป็นกำลังใจให้นะครับกับทางด้านบอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยกันแล้วกัน วันนี้เล่นสงกรานต์ที่ไหนครับพ่อพ่อแม่แม่นะครับวันนี้เล่นสงกรานต์ก็ขอให้เล่นด้วยความปลอดภัยนะครับขับรถขับลาทุกคนช่วงนี้อุบัติเหตุเยอะมากเมื่อวานนี้มิมก็ได้มีการอัปเดตนะครับช่วงสงกรานต์เนี่ยครับทุกคนก็ถือว่าอุบัติเหตุเยอะมากนะครับมิมก็ได้มีการอ่านข่าวนะครับก็ฝากด้วยกันแล้วกันนะครับทุกคนขอให้ทุกคนเดินทางด้วยความสวัสดิภาพ เช็คสภาพรถก่อนออกไปเล่นนะครับออกไปเล่นน้ำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยครับเช็คสภาพก่อนออกจากบ้านทุกครั้งนะครับเช็คสภาพรถเนาะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็โอ้โหชื่นชมอุ๋งอิ๋งมอบอาหารให้กับน้องหมาเนาะนางฟ้าบนดินของใครหลายๆคนนะครับนะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์ให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวจะเอาภาพบรรยากาศอุ๋งอิ๋งเนาะที่น้องเนี่ยได้มีการลง โพสต์ลงนะครับอวยพรวันเกิดซ้อนุชเนาะแล้วก็ภาพบรรยากาศนะครับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยมาฝากทุกคนท้ายคลิปนี้กันแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับมาขอเพลงนะครับที่ม่วนซื่นขึ้น103กันเยอะๆครับทุกคนช่วงนี้แบบสมองเบลอมากเพราะว่าต้องดูข่าวหลายสำนักมากครับทุกคนแล้วก็มาจัดรายการต่อฝากทุกคนมาเป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยนะครับบ่ายโมงตรงเนี่ยอีก1ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเราไปเข้ารายการกันนะครับรักทุกคนครับ